สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลีออน เคล็ดลับของท่านชายที่ดูแลสุขภาพ
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วงนี้สนับสนุนโดยนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายนะลีออน
ค่ะแม่
นะอยากทานไหมฮะ
อุ๊ยหนูทานไม่ได้หรอกค่ะ
ทานไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะไปเสริมสร้างนะเขาเรียกว่าสมรรถภาพให้กับท่านชาย
ค่ะ ค่ะ
แข็งแรงอึดทนนานนะฮะป้องกันสภาวะหัวใจวายนะโรคไตตาแดงไมเกรนนะฮะทานตอนท้องว่างนะได้ผลดีที่สุดเลยนะคุณผู้ชมนะทานวันละ1เม็ดนะก่อนที่จะมีกิจกรรมโป้งโป้งชึ่งกันนะฮะ
อืม โอ้
นะฮะ
<laughs>
ก่อนจะมีกิจกรรม กันนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ3-60
ค่ะ
นาทีเท่านั้นนะฮะวันนี้มาแล้วนะสำหรับลีออนพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ปกติ1กล่องนะคะจะมีอยู่ด้วยกัน10แคปซูลค่ะราคาอยู่ที่990บาทแต่ให้วันนี้นะคะคุณรับไปเลยราคาพิเศษมากๆเหลือเพียงแค่690บาทเท่านั้นแต่ถ้าคุณรับไปเลย2กล่องแถมฟรีให้อีก1กล่องในราคาเพียงแค่1,380บาทคุ้มสุดคุ้มน่าสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ
นะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายลีออน
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมกลับไปย้อนดูข่าวในวงการบันเทิงที่ดราม่าในปี 62 จะย้อนกลับไปดูว่ามีข่าวไหนที่แซ่บๆไปดูกันเลยค่ะ
รวดเดียวจบครบที่นี่รวมมิตรข่าวบันเทิงแห่งปี 2562 ในช่วงปลายปีก็จะเป็นเวลาแห่งการประมวลผลเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาตลอดทั้งปีในวงการบันเทิงปี 2019 ก็เช่นเดียวกัน ปีนี้มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้หลายๆคนนั้นเรียกได้ว่าอดหลับอดนอนกันแบบอายครีมกันเลยทีเดียว วันนี้รายการเมาท์มันส์คันปากของเราขอสรุปข่าวบันเทิงสุดฮอตที่กลายเป็นกระแสในปี 2562 มาให้ได้อ่านและได้ชมกันแบบรวดเดียวจบที่นี่ไม่ตกเทรนอย่างแน่นอน วงการบันเทิงอุดมความดราม่าที่เกิดขึ้นสำหรับปีนี้ก็เรียกได้ว่าอัดแน่นอุดมไปด้วยการดราม่าต่างๆนานามากมายจริงๆเพราะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาก็มีกระแสโลก2ใบของนักร้องเสียงดีอย่างพี่ป๊อปปองกูลที่อยู่ๆก็สละโสดแบบเงียบๆแต่เรื่องราวกลับใหญ่โตขึ้นมาเพราะคนที่แต่งงานด้วยกลับไม่ใช่แฟนที่คบอยู่ในปัจจุบันจึงกลายเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตรวมไปถึงมหากาพย์ดราม่าไม่สนิทอย่าติดหมี สำหรับการเลิกลากันของคู่รักวัยรุ่นอีกหนึ่งคู่อย่างพีทพัชระและแพทริเซียจนทำให้แฮชแท็กพีทแพทนั้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์และเทรนด์ Google ไม่เว้นในแต่ละวันตามด้วยกระแสข่าวเรื่องราวมากมายของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และรุ่นน้องร่วมช่อง7อย่างชิงชิงคาริถา ที่ตอนแรกมีกระแสว่ามี something อะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายและท้ายที่สุด แฟนสาวตัวจริงอย่างสาวเบลล่าลานี ก็สวยแบบยืนหนึ่งในใจพี่เวียมาตลอด อีกเรื่องราวที่แฟนๆ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมจ๋าพอกันเลยกับเรื่องราวความรักของหนุ่มตูมตามเดอะสตาร์ที่สืบกันไปเสาะกันมาสุดท้ายต่างฝ่ายก็ให้เวลาช่วยเยียวยา และออกมาขอโทษกันและกัน ที่ขาดไม่ได้เลยอีกหนึ่งคู่ก็คือดราม่าความรักของหนุ่มอองตวน และก็สาวชิปปี้สิรินนะฮะ ที่เป็นพ่อแง่แม่งอนง้อกันไป เคืองกันมา อยู่กันไปอยู่กันมาสุดท้ายและท้ายที่สุดอีกคู่ ก็ต้องจบความสัมพันธ์กันอยู่ดี ส่วนอีกคู่ที่สร้างความงงงวยและงวยงงให้แฟนๆ สายดราม่าก็คือคุณพอสรันและคุณดาวพิมพ์ทอง ว่าท้ายที่สุดจะเอายังไงกันแน่ เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวไม่เลิก โอ๊ยปวดหัวงงไปหมดแล้ว และที่ขาดไม่ได้คนนี้คือดาวเด่นที่สุด สาวแมทพิรณี เจ้าเก่าที่ขยับตัวทำอะไรก็จะมีแต่คนจ้องทำอะไรก็มีแต่คนมอง สปอตไลท์ส่องจนเกิดดราม่าอยู่มาโดยตลอด
ไปต่อกันที่คนดังแห่งปีขึ้นเทรนด์ทีโซเชียลแทบแตก เป็นพลังของโซเชียลมีเดียจริงๆ สำหรับปี 62 ที่มีคนดังถูกพูดถึงในโซเชียลมีเดียจนกลายเป็นกระแสฮิตติดเทรนด์กันเลยทีเดียว คนแรกที่ถือว่ากลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้งก็คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากแน็กชาลี ที่ก่อนหน้านี้ห่างหายไปจากวงการบันเทิงซะนาน ด้วยเหตุผลสุดแนวที่ว่าขี้เกียจแต่กลายเป็นว่าเมื่อปีที่แล้วก็มีงานเข้ามาไม่หยุดด้วยความติสเนี่ยแหละค่ะ นอกจากที่จะทำให้ตัวเองกลับมาเป็นกระแสอีกครั้ง ยังพ่วงหลานชายน้องอาเธอร์มาอีกด้วย ถือว่าครองโซเชียลไปเลยในปีนี้ มาที่ฝั่งคนดังโกอินเตอร์กันบ้างกับนักร้องสาวลิซ่าจากเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีอย่าง Blackpink ที่ฮอตสุดๆ ไม่ว่าจะมาจัดคอนเสิร์ตที่ไทยกี่ครั้ง หรือออกสินค้าอะไรก็หมดเกลี้ยงเวอร์ ถือเป็นกระแสในระดับโลกอีกด้วย และไม่ใช่แค่เพียงรูปลักษณ์ที่สวยน่ารัก แต่ผลงานต่างๆ ก็การันตีออกมาแล้ว ว่าเธอนั้นมากความสามารถจริงๆ หากพูดถึงระดับโลกก็ต้องมีคนนี้แล้วล่ะค่ะ ฟ้าใสปวินสุดา ตัวแทนนางงามสาวไทยที่ไปชิงมงกุฎมิสยูนิเวิร์สซึ่งเธอก็ทำผลงานได้ถึง top 5 และถึงแม้จะไม่ได้มงกลับบ้าน แต่ทั่วโลกก็ต้องประจักษ์และยอมรับว่าสายสะพายประเทศไทยนั้นไม่ได้มาเล่นๆจริงๆ มาที่ฝั่งคนดังที่อุทิศตนให้กับการสร้างประโยชน์ให้กับประเทศก็ต้องหนีไม่พ้นกับพี่บินบรรลือฤทธิ์ที่ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือในทุกๆเหตุการณ์ที่ต้องได้รับความช่วยเหลือ ที่เด่นๆเห็นจะเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานี บอกได้เลยว่าทั้งลงพื้นที่ ลงแรง ลงเงินทำครบ แม้จะมีเรื่องราวดราม่าอยู่บ้าง แต่พี่บินก็ออกมาเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยจ้า อีกคนที่ขาดไม่ได้ก็คือพี่ตูนบอดี้สแลมที่ในปีที่แล้วมีการวิ่งเพื่อหาเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาล ซึ่งก็ได้ผลตอบรับดีเช่นเดิมเลย อีกทั้งยังได้มีการร่วมแรงร่วมใจจากเพื่อนพ้องคนดัง มาร่วมวิ่งด้วยช่วยกัน ถือเป็นการสานต่อความตั้งใจได้อย่างสวยงาม
จากคนดังแห่งปีไปแล้วมาต่อกันที่ละครแห่งปีที่ไม่ดูเดี๋ยวจะคุยกับใครไม่รู้เรื่อง เริ่มกันที่ช่อง 3 เปิดศักราชได้จัดจ้านในย่านตาคีกับเรื่องกงกรรม ที่ส่งให้ชื่อของเบลล่าลานีนั้น ติดทำเนียบนางเอกแถวหน้าของช่องน้อยสีไว้เหนียวหนึบ รวมถึงบทนางย้อยแม่ผัวตัวแสบที่รุ่นใหญ่มาแสดงโชว์ความฝีมือมากมาย อย่างใหม่เจริญปุระตีบทแตกกระจุยจนต้องขอคารวะ ส่วนอีกเรื่องที่กระแสดีใช่เล่นเลยกับเรื่องกินกาสลองละครพีเรียดเข้มข้นที่ชาวเน็ตและแฟนคลับนั้นพากันแห่ชื่นชมความสามารถของสาวยาย่าที่แสดงเก่งจัดเต็มเล่นองค์คนเดียวแบบรัวๆ6 character แบบนี้ใครๆก็รักเห็นแล้วชื่นชม มาฝั่งฟากช่อง7สีกันบ้าง มีละครแนวแอคชั่นโรแมนติกดราม่าอย่างมัทุรสโลกัน ที่ทำให้แฟนละครใจบาง อยากจะกรอกใบสมัครเป็นเมียเสือผากันครึ่งค่อนประเทศกันแล้ว ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้หนุ่มไม้ภัทรเดชเก่งเลิศเขาเล่นได้มีเสน่ห์เป็นธรรมชาติดูแลน่าลูบไล้จริงๆเลยคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นปีที่มาแรงของละครอีกหนึ่งช่อง นั่นคือช่องวัน 31 กับเรื่องหัวใจศิลา ความดุ ความขาว ความชมพูของต่อธนภพทำเรตติ้งพุ่ง จนทำให้โด่งดังในเรื่องนี้ หรือว่าจะเป็นอีกเรื่องกับเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิว บทบาทสุดท้ายของใบเฟิร์นพิมชนก กับการรับบทเป็นสาวข้ามเพศ และอีกหนึ่งเรื่องแนวแฟนตาซีที่ได้รับความสนใจมากๆ กับรักจุดใจนายฉุกเฉิน มีพระเอกสายฮาอย่างซันนี่สุวรรณเมธานนท์โคจรมาเจอกับนางเอกสาวมากความสามารถซุปเปอร์สตาร์ใหม่ดาวิกาอีกครั้ง กระแสปังขนาดนี้ ตอนจบอวสานมีการแพร่ภาพ แฟนละครบนโลกโซเชียลอินจนถึงขั้นรวมพลแฟลชม็อบไปเผาบริษัทนาดาวกันเลยทีเดียว และปิดท้ายด้วยช่องอมรินทร์ทีวี ที่หันมาเจาะตลาดละครขยายฐานคนดู ด้วยเรื่องสามีสีทอง ละครแซ่บครบรสที่ผนึกกำลัง3คู่พระนางรุ่นใหญ่ ช่วยดันเรตติ้งในช่วงของ prime time ของช่อง จนทะลุเป้าปี๊ดแตกกันเลย
ปี 62 ที่ผ่านมาเนี่ยก็บอกว่าข่าวดราม่ามีเยอะเลยนะฮะ
เยอะนะแม่เนาะบางคนก็ลืมไปแล้ว
ใช่ฮะ
แต่ว่าบางคนก็ไม่ลืมนะ
ถูกต้องค่ะลืมยากนะข่าวบันเทิงก็จะเป็นประวัติศาสตร์ต่อไปคุณผู้ชมนะแต่ที่แน่ๆนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายลีออนนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าต้องทานนะฮะแล้วก็ต้องลองทานเลยทีเดียวนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะสำหรับท่านชายหรือเพศชาย
ใช่ค่ะ
ป้องกันสภาวะหัวใจวายนะฮะตาแดงไมเกรนนะฮะทานตอนท้องว่างและจะได้ผลดีที่สุด
อืม
ทานก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมนะฮะ
ค่ะแม่
กิจกรรมเข้าจังหวะนะคุณผู้ชมนะฮะอยากจะให้ลองจริงนะคุณผู้ชมนะเขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลายคนบอกว่าการันตีว่ามันโอเค
ค่ะ
มันโอเคมากๆเลยนะฮะและที่สำคัญ3ถึง30ถึง60 นาทีทานก่อนเลยวันนี้ลีออนมาแล้วนะฮะพร้อมโปรโมชั่นพิเศษเลยครับ
ปกติ 1 กล่องจะมีอยู่ด้วยกัน 10 แคปซูลค่ะ ราคาอยู่ที่กล่องละ 990 บาท แต่วันนี้ให้คุณพิเศษเลย เหลือเพียงแค่ 690 บาทเท่านั้น และพิเศษเพิ่มขึ้นค่ะ ถ้าคุณนะคะรับไปเลย 2 กล่องในวันนี้ แถมฟรีให้อีก 1 กล่องในราคาเพียงแค่ 1,380 บาทเท่านั้น สนใจนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ดราม่านะคะแม่แต่ว่าในช่วงหน้าเราก็ยังอยู่กับเรื่องของความดราม่าแต่ว่าเป็นดราม่าที่ติด #Twitter top top ทั้งนั้นเลย แต่ว่าจะมีเรื่องไหนบ้างต้องติดตามในช่วงหน้าสำหรับช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะ